เชื่อมั่น ไม่ว่าชีวิตจะพบกับเรื่องดีหรือร้าย จงเชื่อมั่นในการช่วยเหลือจากพระองค์ เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่มาประสบกับเรานั้น ถูกกำหนดไว้แล้ว มองหาฮิกมาให้เจอ ตะวักกัล ตะวักกัลที่แท้จริงใจต้องนิ่ง ยอมจำนนกับผลลัพธ์ที่จะได้รับและพอใจ ไม่ว่าผลลัพธ์จะตรงกับใจของเราหรือไม่ก็ตาม นั่นคือการมอบหมายต่อพระองค์อย่างสุดหัวใจ ดูอา เป็นความโชคดี ที่เรามีดูอาเป็นอาวุธของผู้ศรัทธา แต่เรามักหลงลืมอาวุธสำคัญนี้ ไปฝากความมุ่งหวังกับสิ่งอื่น ดูอาสิดูอา ขอต่อพระองค์ด้วยความมุ่งหวัง ตั้งใจจริงจัง แล้วพระองค์จะส่งตอบรับในทุกๆการวอนขอของเรา ขอบคุณ เมื่อเราประสบสิ่งดีๆอย่ามัวแต่ดีใจ จนลืมการขอบคุณในความโปรดปราน ความเมตตาและการช่วยเหลือจากพระองค์ ขอให้เราเป็นบ่าวที่ขอบคุณพระองค์ในทุกๆความดีงาม อดทน เมื่อบททดสอบมาประสบในชีวิต มาสะกิดให้เราคิดทบทวนความผิดพลาดที่ผ่านมา ไม่ว่าบททดสอบจะหนักหนาเพียงใด ขอให้เราอดทน อดทนแล้วมันจะผ่านไป ไม่มีอะไรหนักเกินเราจะรับไหวอย่างแน่นอน และเราจะเข้มแข็งขึ้นจากบททดสอบเหล่านั้น เนื้อหาบทความแคปซูลกำลังใจ อันฮัมดุลิลละห์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ เป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการดำเนินชีวิต อินชาอัลลอฮ์